สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Crisis Action นะครับ ซึ่งก็เมื่อวานผมก็ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเอ่อเกมอื่นไปแล้วนะ ซึ่งผมก็จะลงหลายเกมบ้างนะ อันนี้ก็คือคนที่ผมชวนมาด้วยนะ อู้ตะตะตะ อือหือ ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคนเมื่อกี้ เอ่อ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยนะสำหรับด่านนี้ <laughs> ก็มีมีด่านอยู่แค่นี้แหละอ่า แล้วเขาพุ่งออกมานะ โอเคจัดการไม่ทันนะ อืม ได้การอยู่สำหรับทีมเรา แล้วก็ผมลองเอาเฟรมมาดูแล้วกันมา จะไหวไหมดูกัน โอ้หัวแตกด้วย ทางขวามีไหม เพื่อนดูด้วยเพื่อน โอเค โอเค เราเห็นเราเห็นแล้วเราเห็นเขาแล้ว ทางขวามีไหม โอเค อืม เพื่อนเราใช่ไหมคนนี้ โอเค เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย นี่มาแล้วมาแล้ว ตายแน่เลยคนนี้ถ้าผมโดนระเบิดนะ อือหือ คือตอนนี้ผมไม่มีปืนแล้วนะ เอ้ยไม่ได้มีปืนกระสุนมันหมดแล้วล่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสู้แบบสุดกำลังเลยนะ โอเค อืม เอ่อ ใครอยากให้ผมเล่นด่านไหนก็บอกได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดู ซึ่งมี แล้วก็มีน้องคน เอ้ย ไม่ มีเพื่อนผมในนี้เขาอยากให้ผมเล่นด่านหุ่นยนต์นะ ไอ้ด่านที่เป็นคล้ายๆเราต้องไปนั่งขับหุ่นยนต์น่ะ รู้สึกเขาอยากให้ผมเล่นมากเลยนะ โอเค เฮ้ย ฝั่งซ้ายลืมดูเลย เราต้องตรวจทุกฝั่งเลยนะตอนนี้ อืม โอเค เฮ้ย ฝั่งซ้าย เขาจะโดดมาไหมดูสิ อือหือ โอ้ ตายละ อืม ผมลอง อันนี้รู้สึกว่าปุ่มข้างบนน่ะ ผมได้ไปเผลอไปกดนะ ซึ่งมันก็มี มันก็รู้สึกเหมือนมันปรับใหม่ มีคล้ายๆแบบให้เราสามารถคุยกันได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ใช้งานได้อยู่ไหม ไอ้ปุ่มข้างบนซ้ายนะ โอ้โห ซึ่งผมก็ลองกดหลายปุ่มนะ ไม่รู้ว่ามันออกนอก นอกเกมไหมนะ อืม โอเค เพื่อนเราก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะนี่แต่ละคน เราเอาลูกซองมาเล่นดูแล้วกัน ก็ไม่แปลกลูกซองตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะ ใครมีก็อย่าลืมเอามาแล้วกัน และเรื่องมันจะโกงด้วยนะ คือมันรัวแล้วมัน damage ค่อนข้างที่จะมันปืนมันเกาะกลุ่มเยอะกว่านะว่าง่ายเลย โอ้ยทะลุด้วยแฮะ โอเค อืมฮึ โอ้ยเห็นละ อุ๊ยกระตุกกระตุกกระตุก มันไม่ค่อยตรงจังหวะเท่าไหร่อุ้ยเห็นเห็นเห็น เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว เอ่อข้างบนมีข้างบนเขาจะโดดมาไหม อุ้ยเอ้ยเสร็จเสร็จเสร็จ อือหือกระสุนหมดด้วยลืมดูนะ ฝั่งนู้นเขาเล่นธนูด้วยฮะ เราลองเล่นปืน ลูกซองตัวนี้ละกัน บุกไปเลยนะ โอเค แคปไว้ฟึบโอเค <laughs> ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับแมปแรกนะ ต่อไปก็ไปเจอกันอีกแมปหนึ่งเลย โอเคนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะ ก็คือ กลับมาลงบ้างไง ประมาณนี้เลย อ่ะวันนี้ก็ได้เหรอ เปิดมาวันนี้ อือหือ ไปไม่ถูกเลย เขาจะเปิดจอก่อนนะ นี่เมื่อมีแล้วแต่เราไม่ใช้ไง อะไรแวบๆนะเมื่อกี้ โอเค จอเกาะก็ถือว่าแรงมากเลยนะ คือ คือแบบมันค่อนข้างจะลดเยอะมากเลยอะ โอเค เขาคงไม่ออกกันใช่ไหม เอ้ย ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ นะ อือหือ เดี๋ยวแล้วเขาเอาปืน เอ่อ มันอ่านว่าอะไรนะ ผมอ่านไม่ทัน ตอนนี้คนก็เข้ามาแค่สองคนนะ ก็คงต้องรออีกสักพักหนึ่งแล้วล่ะ โอ้ยตกใจหมดเลยเพื่อนเรา นั่นไงฝั่งเขาเข้ามาแล้ว อ๋อไม่ใช่เหรอ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มา มาตอนไหนอ่ะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว คือเขาวิ่งมาทางนี้แน่นอนใช่ไหม โอเค หืม ไปไม่เป็นเลย เดี๋ยวได้ทำไมเข้ามาเยอะเลยอ่ะ ได้การได้การเอาบ้างเล่นบ้างเล่นบ้าง เอ่ออุ๊ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเอาอุ๊ยอือหือพลาดนิดนึงนะ โอเค เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวแก้ตัวรอบนี้แก้ตัว อุ้ย อือหือ ไม่เล่นทนายละเราเล่นปืนดีกว่านะเอาเป็นปืนเล่นไนท์ละกัน นานๆทีจะได้มาเล่นนะ โอเค อุ้ยเมื่อกี้เห็นเห็นเห็นร่องเห็นรอย อุ้ยมาจากไหนมาจากไหนอะ โอเคเก็บยิงเพื่อนเราแล้ว รอดไหมเพื่อนตรงนั้นน่ะ โอเคอุ้ยตุ๊ดตุ๊ด ปืนไวกว่าลืม รอเขาผมมาอีกทีเฮ้ยเพื่อนๆข้างหลัง ไม่เป็นไรงั้นเราก็ช่วยเพื่อนตรงนี้แล้วกัน โอ้โอ้โอ้ เขาได้ที่เยอะกว่านะ โอเค อุ้ยไงไงไง ไม่ทัน แล้วใช้ปืนเริ่มต้นยิงด้วยโอ้โห ต้องเล่นดีขนาดไหนถึงใช้ได้อะคือผมเล่นเล่นไม่ได้จริงนะเป็นแบบปืนเริ่มต้นนะ มาเอาปืนลูกซอง พกตรงนี้บ้างแล้วกัน หนึ่งสองครับโยนมาโยนดักก่อน นันนี้น่าจะโดน ยังไง อือหือกระตุกอยู่นะอุ้ย เพื่อเราโดนจากการแล้วไม่ได้ไม่ได้ คนไหนยิงเอ่ยเอ้ยเอ้ยมันยิงข้างไหน โอเค กระสุนไม่เปลี่ยน เอื้อตาย อืมแต่ละกระสุนเออนี่ไงเฟรม ต้องใช้ปืนเฟรมแล้ว ถ้าจัดการได้ก็ดี อุ้ยมีหมอบด้วยบอกเหมือนกันเลยอือหือคือว่าสำหรับเกมนี้ถ้าเรามีสเต็ปก็ถือว่า เล่นได้ดีเลยนะ เอาปืนนี้บ้างแล้วกัน เขาจะนำเราแล้ว ไม่มีใช่ไหม คือมันระแวงนะเอ้ยนั่นไงอุ้ยสไนสไนลืมลืม เกือบเกือบ อ๋อไม่น่ามาจากทางซ้าย โอเค เราต้องไปจัดการ เอ่อ ฟึบฟึบฟึบค่อยๆเดิน นี่ว่าแล้ว อ้า มันทางไหนเนี่ย จบ อืม คลิปก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอีกทีนึงแล้วกัน ถ้าพรุ่งนี้ว่างนะ อืม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปก็จะมีประมาณนี้นะ ซึ่งเมื่อวานผมก็ได้ลงคลิปเกมอื่นไปด้วยนะ ซึ่งช่องนี้ก็จะลงหลายๆเกมหน่อยนะ แต่เกมหลักก็คือ Crisis Action นะ ก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็ด่านไหมครับ ก็ตอนนี้ก็ เอ่อ จะว่าไงดีอะ คือมันก็สร้างก็สร้างอยู่แล้วนะ แต่ว่า <laughs> งั้นก็เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับ